งานสัมมนาพระธรรมวินัยปีนี้เป็นงานสำคัญของเครือข่ายพุทธบริษัทรักษาพระธรรมวินัย ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ของเครือข่ายเรา
ในงานจะประกอบด้วยการสาธยายพระไตรปิฎก การสวดทรงจำภิกขุปฏิโมกข์ ภิกขุนีปฏิโมกข์ และการถามตอบธรรมะวินัยในด้านต่างๆ
งานสัมมนาในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการรวมบุคคลผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจในพระศาสนาที่หลากหลาย ทั้งในส่วนของพระภิกษุเอง แล้วก็อุบาสกอุบาสิกาที่จะมาร่วมสนทนาธรรม แล้วก็ถามตอบปัญหาธรรมวินัย
เป็นการเชิดชูพระศาสนา
ครับ
ทำให้พระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยแพร่หลาย
ก็อยากเชิญชวนให้พี่น้องชาวพุทธทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา ได้มาสนทนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของพระธรรมวินัยร่วมกัน
กำลังหนึ่งของท่านทั้งหลายจะเป็นประโยชน์แก่ตัวท่านเองด้วย เป็นประโยชน์แก่พุทธบริษัททั้งหลายสืบไปด้วย
ขอเชิญชวนรวมพลคนพุทธทุกท่านมาร่วมงานสัมมนาพระธรรมวินัย ครั้งที่ 27 นี้นะโดยพร้อมเพรียงกัน